ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์เด็ดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงเนวินเชียร์สิงห์ปาดหน้าผีเอาเบสเวตดีกว่าไหมเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งแพชเนวินนะฮะอดีตนักเตะของเชลซีและสโมสรเก่าให้แย่งตัวจาเรตเบสเวตกองหลังของเอเวอร์ตันมาร่วมทีมในครั้งนี้ให้จงได้โดยเบสเวตยังคงทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลนี้ภายใต้การคุมทีมของชอนไดและก็เดวิดมอยแต่มีการรายงานข่าวนะว่าเขาเองนั้นกระตือรือร้นที่จะไปค้าแข่งกับสโมสรที่ได้ร่วมวงในเวทียุโรปในช่วงซีซั่นหน้าเพื่อจะแสดงฝีเท้าที่ชนะใจโทมัสทูเคิลในการติดทีมชาติอังกฤษลุยฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ขึ้นมาในครั้งนี้โดยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวบอกว่าเบรดเวตนั้นพร้อมที่จะเข้ารังทัพปีศาจแดงหากว่าทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกนะฮะเพื่อจะไปเล่นทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าทำให้ทางด้านของนาวินเองนั้นก็หวังว่าทีมเก่าจะแย่งตัวมาร่วมทีมให้จงได้ถ้าผมอยู่กับเชลซีนะผมคงเลือกจะเซ็นสัญญากับเจอราร์ดเบรธเวตแทนที่จะเป็นนักเตะคนไหนก็ตามทีที่ทีมซื้อเข้ามาในแนวรับในเวลานี้สำหรับผมแล้วในช่วงปีที่ผ่านมาเขาเป็นเซนเตอร์ที่เรียกว่าดีที่สุดในธุรกิจนี้ดีนฮุยเซนของบอร์นมัธก็มีความพิเศษเช่นกันเขาสามารถจะขึ้นก้าวขึ้นมาเป็นแบบเฟอร์จิลฟันไดแต่เราต้องดูกันต่อไปในครั้งนี้ว่าจะเป็นเช่นไรซึ่งแน่นอนนะว่ากับเชลซีแล้วเบรดเวตเนี่ยตอบโจทย์นะฮะทุกข้อที่นึกออกไปแต่ราคาคงจะสูงมากดังนั้นหากว่าแมนยูคว้าตัวเขาเข้าไปก็คงไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจหากว่าเชลซีได้ตัวเขาเข้ามาร่วมทีมก็คงไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจในขณะนี้เช่นเดียวกันนั่นเองนะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อทางด้านของสเปอร์เริ่มสำรวจข้อตกลงหน้าร้อนเพื่อจะเซ็นสัญญาตัดหน้าผีในตัวของไทเลอร์ดิบลิงวัย สิบเก้า ปีจากทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันโดยทางด้านของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะกำลังวางแผนในการจะยื่นข้อเสนอเพื่อจะขอเซ็นสัญญากับไทเลอร์ดิบลิงวัย สิบเก้า ปีของเซาท์แฮมป์ตันในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ตามการรายงานของฟุตบอลเดอะเทเลอินไซเดอร์ โดยดิบลิงเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของเซาท์แฮมป์ตันและก็ได้ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้เขาลงเล่นให้กับทางด้านของพรีเมียร์ลีกไปแล้วมากถึง ยี่สิบสี่ นัดทำได้ สี่ ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์และก็ฟอร์มการเล่นของเขาทำให้ได้รับการยกย่องบอกว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองของอังกฤษในขณะนี้โดยมีการเปิดเปรียบเทียบนะฮะสไตล์การเล่นของเขากับแจ็คกิริชด้วยซ้ำไปแม้ว่าทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันเองนั้นจะไม่ต้องการจะขายดิบลิงในช่วงตลาดซื้อขาย ในช่วงของเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ว่าด้วยสถานการณ์ของทีมที่อาจจะตกชั้นทำให้มีความเป็นไปได้ที่เขาเองนั้นจะย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งทางด้านฮอตสเปอร์เองก็เชื่อว่าพวกเขามีโอกาสที่ดีในการคว้าตัวดิบลิงในครั้งนี้หลังจากที่ทีมได้มีการพูดคุยกับตัวแทนของเขา และก็มั่นใจนะว่าเขามองอนาคตของตนเองที่สเปอร์ในครั้งนี้นะโดยคาดกันว่าค่าตัวของดิบลิงจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งทางด้านฮอตสเปอร์เชื่อได้เลยนะว่าจะเพียงพอในการที่จะปิดดีลนี้หากการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงจะเป็นการเสริมทัพที่สำคัญสำหรับสเปอร์ในการสร้างทีมที่มีความสดใหม่และก็เต็มไปด้วยพลังงานในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้อีกตัวละครหนึ่งตัวละครที่แมนยูสนใจแต่ว่าสเปอร์จะฉุดไปแล้วนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเตรียมที่จะโอน เฟลิกซ์ เนเมซ่าด้วยค่าตัวอยู่ที่มูลค่า สี่สิบแปด ล้านยูโรโดยหน้าต่างการโอนนักเตะในช่วงซัมเมอร์จะถึงนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือดด้วยสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปต่างก็กำหนดแผนชัดเจนเพื่อจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทางทีมของตนโดยเฉพาะฝั่งแมนยูที่มีวัตถุประสงค์แน่นอนในการฟื้นฟูความยิ่งใหญ่ของคนทั้งในพรีเมียร์ลีกและก็เวทียุโรปในครั้งนี้ซึ่งตามแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ปีศาจแดงเองนั้นกำลังเร่งมือในการไล่ล่าตัวมิดฟิลด์ดาวรุ่งเฟลิกซ์ เนเมซ่าที่กำลังค้าแข้งอยู่ที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์และก็มีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด นักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ ยิ่งเข้ากับแผนการเสริมทีมของทางด้านของฝั่งแมนยูอย่างลงตัวและก็อาจจะเป็นทรัพยากรที่สำคัญสำหรับผู้จัดการทีมโรเบน อาโมริมในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปซึ่งแมนยูเองนั้นอ้างเลยนะว่าจะลงทุนนักเตะมากถึง สี่สิบแปด ล้านยูโรเพื่อจะคว้าลายเซ็นทางด้านของ เนเมซ่าซึ่งจะเป็นการซื้อขายที่สำคัญของสโมสรในบุนเดสลีกาหากการเซ็นสัญญาครั้งนี้เกิดขึ้นสโมสรจะสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับสนามที่มีการแข่งขันอย่างสูงสุดของฟุตบอลอังกฤษในครั้งนี้เพิ่มเติมเป็นทวีคูณได้อ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูเล็งขายแอนโทนีในครั้งนี้ โดยกันนี้หลังจากที่เริ่มต้นได้อย่างน่าประทับใจในลาลิกาสเปนโอกาสที่จะได้ลงเล่นกับทางด้านของเรอัลเบติสต่อไปโดยสโมสร ได้เปิดการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับ มูนีเอเร่อย่างเป็นทางการในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วโดยตามการรายงานของทางด้านของสื่อสเปนเรอัลเบติสเองนั้นกำลังเจรจากับทางด้านของมูนีเอเร่เพื่อจะเก็บตัวแอนโทนีไว้กับทีมอย่างน้อยอีกหนึ่งฤดูกาลในตอนแรกเบติสก็เสนอให้ยืมดาวเตะชาวบราซิลเป็นเวลา สิบแปด เดือนแต่ด้วยปัญหาทางการเงินทำให้พวกเขาเองนั้นบรรลุข้อตกลงในระยะสั้นไว้เพียงแค่ หก เดือนในครั้งนี้เท่านั้นโดยทั้งสองสโมสรพอใจกับข้อตกลงนี้โดยคาดการณ์กันว่าจะมีการเจรจาอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านั้นซึ่งความเป็นไปได้อย่างหนึ่งที่กำลังพิจารณาอยู่ก็คือการที่เบติสจะขยายข้อตกลงการยืมตัวของแอนโทนีโดยใช้เงื่อนไขในการซื้อขาดเป็นทางเลือกเพิ่มเติมในครั้งนี้อย่างไรก็ตาม เอ็ม ยู ก็ขอให้ทางด้านของกองหน้าชาวบราซิลรายนี้ขยายสัญญาออกไปก่อนเพื่อจะหลีกเลี่ยงไม่ให้เขากลับเข้าสู่โอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ สิบสอง เดือนสัญญาปัจจุบันของแอนโทนีกับ เอ็ม ยู นั้นจะสิ้นสุดลงในช่วงปี สองพัน ยี่สิบเจ็ด อย่างไรก็ตามแมนยูเองก็ให้ความสำคัญนะฮะกับการหาพันธมิตรรายใหม่ที่ยินดีจะซื้อแอนโทนีในราคาที่เหมาะสมแทนที่จะปล่อยกู้ให้กับเขาต่อไปปีศาจแดงก็ยอมรับเป็นได้ว่าโอกาสที่จะขายแอนโทนีแบบขาดทุนหลังควักเงินสูงถึง แปดสิบเอ็ดจุดสาม ล้านปอนด์เพื่อดึงเขามาจากอาแจ็คแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาคาดหวังที่จะฟื้นคืนต้นทุนบางส่วนจากสโมสรที่มีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสโมสรที่ผ่านในการเข้ารอบสู่การแข่งขันระดับยุโรปในขณะนี้โดยแอนโทนีย้ายมาอยู่กับเบติสด้วยสัญญายืมตัวตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า และก็ฝากผลงานไว้ได้อย่างรวดเร็วด้วยผลงาน สี่ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์หลังจากที่ลงสนามไปเพียงแค่ สิบเอ็ด นัด ซึ่งฟอร์มที่น่าประทับใจของเขาทำให้ได้รับใจทั้งทีมงานฝึกสอนและก็แฟนบอลของสโมสรแห่งแคว้นอาตาลันเซียแม้ว่าข้อตกลงเริ่มแรกจะมีเงื่อนไขในการซื้อขาดในครั้งนี้ก็ตามทีปัจจุบันเรอัลเบติสอยู่อันดับที่ หก ในลาลิก้าซึ่งก็เพียงพอที่จะคว้าตั๋วไปยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้าได้และถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ทีมชาติสเปนนั้นสามารถเจรจากับโมนูเอลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสัญญาระยะยาวของแอนโทนีในครั้งนี้ได้โดยแอนโทนีทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในวันที่แมนยูพ่ายแพ้ในช่วงของเช้าวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์และแอนโทนีเองก็ยิงประตูสุดสวยให้กับเบติสในเกมที่เอาชนะโซสนาดไป สามต่อศูนย์ ในรอบที่ ยี่สิบสี่ ของลาลิก้าสเปนในครั้งนี้โอ้โหเรียกว่าเป็นทั้งคนสำคัญและเป็นทั้งคนที่ถูกเมินนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อไรอันกิกส์บุกไทยตำนานปีกพ่อมดรายนี้ร่วมงาน Living Legend แฟนๆแมนยูห้ามพลาดเด็ดขาดนะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่ง Living Legend รอบนี้จัดหนักเชิญเชิญไอไรอันกิกนะฮะตำนานปีกพ่อมดขาวชาวเวลของปีศาจแดงมาบุกไทยแฟนบอลตัวจริงในครั้งนี้ห้ามลืมเอาเสื้อไปให้เซ็นให้นะเมื่องานนี้ทางด้านของ Living Legend ขอเชิญแฟนบอลปีศาจแดงร่วมสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษกับไรอันกิกนักฟุตบอลระดับตำนานที่กลับมาเยือนประเทศไทยหลังจากที่ไม่ได้มาพบปะแฟนๆนานเกือบสิบปีซึ่งโอกาสพิเศษในครั้งนี้ก็มีแต่ Living Legend เท่านั้นที่จัดให้ซึ่งไรอันกิกนะครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับการยกย่องได้ว่าดีที่สุดในโลกด้วยผลงานที่เรียกว่าอันโดดเด่นตลอดอาชีพการค้าแข้งอย่างการได้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สิบสาม สมัย เอฟ เอ คัพ สี่ สมัย ลีกคัพ สี่ สมัย และก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สอง สมัยนอกจากนั้นแล้วเขาเองก็ยังคงได้รับรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ในปี สองพันเก้า ในครั้งนี้กันอีกด้วยโดยการมาเยือนของไทยในครั้งนี้ของเขาที่ถือว่าเป็นโอกาสครั้งสำคัญของที่แฟนๆบอลชาวไทยจะได้สัมผัสตัวตนของตำนานนักเตะผู้นี้อย่างใกล้ชิดเลยนะเรียกว่าพบกับกิจกรรมฟุตบอลนัดกระชับมิตร Seven Side Football Match นะฮะระหว่างตำนานไรอันกิกปะทะกับเซเลบริตี้ชื่อดังของประเทศไทยจัดขึ้นในวันที่ หก เมษายนเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาณสนามฟุตบอลในร่มทันเดอร์โดมฟุตบอลพาร์คที่เมืองทองธานีร่วมชมการถ่ายทอดสดทางช่องวิวฟิล วิววิ่งนะฮะปาร์ตี้ระหว่างทีมแมนยูและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปพร้อมๆกันกับตำนานปีกพ่อมดไรอันกิกในครั้งนี้ และนี่ก็เป็น สรุปข่าวโลกสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ